สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องออนซอน อิสานบ้านเฮาคือเก่าเด้อจ้ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปขายของนำจ้ะ ตามมาเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะ ของขายเฮามื้อนี้ก็มีหอยขมจ้ะ ถุงละ 20 บาท โลละ 20 จ้ะพี่น้อง กบจ้ะ ครึ่งโล 50 บาท สี่ตัว อันนี้ปลาดุก ปลาดุกถุงละ 40 จ้าพี่น้อง ครึ่งกิโล แล้วก็มีปลาแดกนำจ้ะ ปลาร้าต่อน ไข่เต็มท้องเลยจ้ะ ปลาร้า ไปกับอ้ายจ้ะ อ้ายกบ พี่ชายคนโต อันนี้แม่จ้ะ ไปขายของ ขายหมู่บ้านใกล้เคียงเนี่ยจ้ะ ประมาณ 2 กิโลจ้ะ ไปกันเลย
ไปคูนน่ะเนี่ย
ห้องเฮาเนี่ย ไปจ้ะพี่น้อง กลางบ้าน กลางบ้าน
กลางบ้านนี่แหละก่อนไป
ไปขายของ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เติมน้ำมันแล้วบอก
เลย ไปทั้งครอบครัวจ้ะ ลูกค้ารายแรกมาแล้วจ้ะพี่น้อง
เรียบร้อยแล้ว
ลูกค้ารายแรกแหกหมาน ได้แล้ว ได้ขายแล้ว รอกันจ้ะ เจ้าแรกแหกหมานจ้ะ ถ้าเอาเงินนะเพิ่นก่อน
อันเราก็เลี้ยง กบเหลืองแท้เนาะ ครับ
นี่ถุงละ 20 แล้ว
เออ 20
เออ อันนั้น 40 นี่ 50
40 กับ 20 แล้วเอาไปดู
นางอันนี้เด้อสา
บ่ได้ถือจ้ะ
ไปไป
มาแล้วมันสิบ่เห็น
ได้มาเอา
ลูกค้ามาแล้วจ้ะพี่น้อง
ที่เนี่ยเอาหอยจูบกับปลาดุก
ลูกค้ามาแล้ว เลือกเอาจ้ะ มันมีถุงสองโต สามโต โตเยอะสองจ้ะ
สองนี่มันใหญ่เหลือง เออเฮ้อ โตที่เอาสามโตบ่ได้เนี่ย เออ สามโตนะ
จ้า
เออ นั่นแหละ
ทอน ทอน
20 บาท
หอย 20 บาท
เต็มถุงหิ้วแซ่เรียบร้อยล่ะ
ลูกค้า
จ้า แกงมันแซ่บแท้ เอาละแม่
กบ 20 บ่
กบ 50 ได้ ครึ่งกิโลจ้ะ
บ่มีบัดนี้
บ่ได้เอ็ด 20 อันนี้อันละครึ่งโล
บ่ยากดอก เอาบักเพชร
60
ขอบคุณค่ะ ไป จ้า ถุงละ 40
60 เออ แม่น
ระเบ้อ
ไป ปลาแดกปลาโตก็มี
ไปต่อเลยจ้า
ไปก่อน ไปจอดเฮือน
ไป ไป
ไปจอดเฮือนยายแวง
เฮือนยายแวงมาจ้อย พวกไปปะแง่ ไปขายกบขายปลาขายปลาแดกหัวจูบ ไปบ่เทือน
ว้า
โยนเยี่ยมมา ไปเฮืออนุบอก
ลูกค้าเนี่ยจ้ะพี่น้อง
ไปเบิดเฮือน
จ้ะ เอากบนำแม่
ปลาดุก
เลือกเอาจ้ะ
เลือกเอา ถุงละสี่โต
เอาโตเยอะ
เออ เอาโตใหญ่เลือกเอาเด้ในวันนั้น
แล้วก็เลือกให้แล้วนะแม่ เอาใส่ถุง กบ 50 จ้ะ หอย 20 ปลาดุก 40 จ้า ขายดีเลยจ้ะพี่น้อง แม่ ไปเบิดเฮือนจ้ะ
โทน 30 บ่วัน
จ้า
เออ นี่มันบ่ 20 เงินเหรียญ
เบิดแล้วจ้ะ
กุ้งจ้อมก็ได้เอาไป กุ้งจ้อมก็ได้ขายเด้อ วันพุธ
ขอบคุณค่ะ ไปต่อเลยจ้าพี่น้อง
แช่แล้วหอยแกง
จ้า ก็ไปหมู่บ้านต่อไปเลยจ้า ไปเพื่อน จ้า บ่จ้า ถุงละ 50 จ้า ครึ่งโล
50 ปลาดุกก็ 50 ปลาดุก
ลูกค้ามาแล้วจ้า ปลาดุก 40 จ้า
40 กบ 50 เออ
ลูกค้ามาแล้วจ้าพี่น้อง ขายดีจ้าวันนี้
เอา คือนี่แหละนาง ก็เอาปลาสองถุง
ปลาสองถุงจ้า เดี๋ยวสิบอกเพิ่น
แตงโมจะป้อมมา
กบ ปลาแดก 50 แตงโมลีกรถเด้อ
ขายบ้านอื่นจะ 60 ได้ อันนี้ไปบ้านเรา
ขายดีแต่ว่า
ลูกสาวไปขายโลละ 120 ได้ใหญ่
ลูกค้าหลายจ้ะ
20 บาท
ใช่หอย
เอาแล้วซื้อบ้านดอนย่างพุ่นล่ะ
ขายดีจ้าบ้านนี้ ไปต่อ อยู่เลยจ้า
เออ
ไปเบิดเฮือน
ลูกไผ่บ้านละข้อนะ ผัวนะ นี่ลูกหล่าก้อยล่ะ ถ้าได้ผัว ลมสีจักไปใส่เนาะ
จ้า แล้วสิมาเบียดตา พวกเขาซ่องอยู่ ลูกค้ามาซ่องแล้วแต่ข้างหน้า เขามาส่อง ปลาดุกเอามาน้อยกว่าเนาะ 12 ถุงพอดี มาแล้ว
ไปทางไหนแล้วเนาะ มาซื้อปลาแดกปลาโตเยอะ กบปลาดุก
จอด จอด
มีครบหมดแล้วแน่ หอยจูบก็มี แม่ยังอยู่บ่นาง
เออ น้ำมันต้องคน
เออ เอาน้ำมันแน่
เอาน้ำมันขวดนึง
เอาน้ำมันแน่ขวดนึง เออ บ่เห็นหึงแล้ว เออ เจ้าอยากขายก๋วยเตี๋ยวเหรอบ่ โอ้ ก็บ่ได้เห็นหึงแล้วล่ะ ก็บ่ได้มา
หอยนี่นะ
หอยจูบ
จ้ะ หอย 20 บาทจ้ะ
เอาส่งถุงที่
ยายอะไร
ยายเฮือนกบทั้งกบทั้ง
กบ 50 ปลาดุก 40
ปลาแดกปลาโตก็มีแม่
ปลาแดก 50 จ้ะ ไข่แล้วจ้ะ
เออ
ยายไปจ่ายเติมน้ำมันนะจ๊ะ
เออ แซ่แล้วได้ ถุงละ 20 หอย กบกับปลาดุก ปลาดุกก็เอาเลี้ยงเอาปลาดุกปุ๋ย
ไข่บ่
เออ แม่
ไข่อยู่ได้แต่ปนกัน
ปลาย้อนมะกอกแล้วครับ
จ้า ปนกัน โตไข่เนี่ยบ่ไข่เนี่ย
เอาขายถูกละเบ้อเนี่ย เอาไปขายบ้านอื่นเนาะ มะเขือพอ 60
ปลาแพงอะไรแต่ซื้อโลละ 70 80 โอ้โห
ปลาแดก 50 ปลาดุก 40 กบ 50 หอยจูบ 20 เนี่ย แช่เรียบร้อยแล้ว บ่ฟรีได้
คักอยู่ได้แต่ แช่แล้วแกงได้เลยแต่
เบิ่งโน่นนี่
งมวานนี่
หอยนี่
ปลาดุก 40 บาทจ้ะ สาม ตัวสองก็มีแต่ตัวเยอะค่ะ สอง
ก็มี
40 บาท
40 บาท ปลาดุกอุ่ยได้ เหลืองเออเฮ้อ เออ ปลาดุกแซ่บได้ เอาปู ปูกระเบื้อง อ่ะ 12 ถุง ลูกขายหลาย ตัวได้คุณมันใหญ่ เอามีสองตัว โอ้
ตัวใหญ่สองตัวจ้ะ
ใหญ่ โอ้ พ่อเห็นรถมาส่งเจ้า ไปละคอบ่ ไปเฮ็ดหยังบ้านละคอ เออ บ่ เจ้าละบ่ วันศีลละไป
ขอบคุณค่ะ แม่เนี่ย
แม่นเนาะ
เก็บนะแม่เงิน
เงินค่ะ
มาละว่าเงินเสียละ
เจ้าปลาแดกกับหยัง
กับหอย
โอ้
โกง
โอ้ ถามเบิ่งซื่อ
รอยายแล้วก็ เดี๋ยวเราเอาไปเอาเงินอยู่
ไปทางคุ้มบ่ลึกจะก่อนนะกะโค้งเมื่อแล
ซื้อแล้วก็ปิ้งกิน
ขอบคุณค่ะ ไป ไปเลย ไป
มีเจ็ดอ่างคนเลี้ยง กบ ปลาดุก ปลาเข็งล่ะ พูดไก่ละ เดี๋ยวก็ผมก็เพิ่มปรุงมันนี่ ไปนี่ก่อน เออ
มีคนอยู่อะ
เอาปลาดุก เอากบเด้อ
โอ้ เต็มเฮือนอยู่พู้น เฮ้ย ขายต้ม
ไปพุ้นละ ยังอยู่อยู่บ่ ว่านั่น นี่คือกบธรรมชาตินี่แหละ
ตอนนั้นคือบ่มาขายตัวห่อเมื่อกี้นี่
โอ้ย มาย่านเขาบ่ซื้อเนาะ ย่านคนมี
มีคนมาอยู่บ่
ก็มีอยู่
แต่บ่ได้มาล่ะ ขายในเฮือนเขามาเอาอยู่ 20 โล ผมมื้อนั้น
ถุงละ 50 แล้ววะ
จ้า
50 เอาอันนี้ล่ะเด้อ
เออ
เอามันมาก่อน มันจังนานตาย
ปลาดุก
เอาตัวนี้ล่ะ ปลาดุกมันจะลูมได้เหิงค่ะเนี่ยนะ อันนี้มันเหิงช่ำใดกะเนาะ
จ้า ปลาดุกมันสิซิดกัน
ปลาดุกมันสิซิดเดียว ตาไหลมาแต่ไสอะนะ
มาแต่ปลาหาเลน
หอยจูบแก้แล้วกบ
ปลาดุก มันสิไปเฮือนไอ้แลมอยู่ อยู่บ่
ปลาดุกดีเนี่ย เด้ปลาแดกปลาโตแม่ไข่
เออ แล้วจังไปเราเอาแล้วมื้อ
อันละเอาแล้วเนาะ มื้อน่ะสาวแลมบ่เอา
กบจ้า
ปลาดุก กบ หอยจูบ ปลาแดก ปลาโต
บ่ เพิ่นขึ้นเวรบ่จ้ะ จ้า ขอบคุณค่ะ ไป ไปบ่เทิน วันหยุด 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 จ้า ไปต่อเลยจ้า
ไปทางเฮือนจะหลายของ บ่ได้ทางนี้เด้
ขายดีแล้วจ้ะพี่น้อง
โอนทางเฮือน
ใกล้สิเบิดแล้วจ้ะ เอามาหลาย
ไปเรื่อยแล่นจากลบมาบอก เออ เอาซะ มาเบิ่งแล้วแม่
พี่ได้จ้ะ
กับพี่ละว่าหัวคือสวดอยู่ ไปแกงกินอยู่มื้อนั้นน่ะ มันก็มีไข่ ไข่นก ไข่อ่อน 20 บาทหอย
โลละ 20 จ้ะ แช่แล้วแกงได้เลยจ้ะหอย เอาขึ้นเพื่อเราเลอะแล้วแม่แม่
บ่เลอะแล้วคือเดี๋ยวได้ขายอยู่ ยายนะเอากบกินร้อยหนึ่ง ปลาดุกละ 40 โอ้ เบิ่งเลยนะ
ตะโกนว่านะ
โอ้ ตัวใหญ่ละสองตัวนี่
ถุงละ 40 จ้ะ ตัวเยอะหาสอง
เออ สามตัว
ลุงกล
ขายกบปลาดุกหอยจูบ
กบ 50 จ้ะ สี่โต ตัวน้อยตัวเยอะ ขายดีได้จ้ะพี่น้อง ลูกค้านี่มาเมื่อใดก็อุดหนุนดีตลอดจ้ะ รถ รถ นี่ข้าวสารเข่งจ้ะ จักสาน
50 หอย 20 ปลาดุก ปลาดุก 40 เด้ ปลาแดกปลาโตแม่ไข่ เจ้าคือสิบ่อึดดอก เจ้ามีอยู่ ก็สามเข่งเนาะ เขามาเอาได้เฮือนบ่ หน่วยละจักบาท
มันเตี้ย
อ้าว เนี่ยนี่แหละ
ส่งกันเลย
ซื้อหยัง
อ๋อ ปลาดุก เอาแต่
เราเอาขึ้นขาย
แต่ในสระเราเนี่ย
กบแล้วก็
เอากบก็เลี้ยงเดี๋ยวนี้เนาะ
10 70 ถ้าเอาเงินก่อน
โอ้ สะโพก
ขายดีจ้ะพี่น้อง
แกงโลดแซ่ล่ะ เออ กบ 50 เออ มันเหรียญ 10 บ่เอาเหรียญ 5 นี่ละให้
เหรียญยังก็เอาไป โอ้
เปลี่ยนชิดนี่แหละ
ขอบคุณ วิวข้างทางจ้ะ งาม ต้นข้าว นี่เพิ่งมาหมู่บ้านแรกจ้ะ หมู่บ้านเดียว ขายดีสิเบิดแล้วค่ะ ขายดีจ้าพี่น้อง สิเบิดแล้ว หอยใกล้สิเบิดแล้วจ้ะ ลูกค้าอุดหนุน แม่ทอน แม่ทอน 80 อันนี้ ของลุง ทอน 80 เอาหอยถุงหนึ่ง 20 บาทจ้ะ
60 เอาวันนะ
มาเลย 10 ขอบคุณค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ไป เอาเร็วก่อนสิไปทางโล กลับ กลับ เลี้ยว เลี้ยว จ้ะ มาเบิดเฮือนได้ เออ จังไล่ จังทักไปบ่
เพื่อนนะเอาจักบาท
หอยเบิดแล้วจะเลาะมา
หอยเบิดแล้ว
จ้ะ
หอยกระแสเรียบร้อย
ปลาดุกแต่ถุงละ 40 บาท
ถุงละ 40 ปลาดุกอุ่ยได้นี่ ดีค่ะ ข้าวกระแทนี่ ดีค่ะ บ่ได้มี ใส่นี่บ่ลงเลย ได้บ่ ก็ได้มีจะถุง เจ็ดถุงแล้วก็ตายสาม บ่มาละ
ลูกค้ามาแล้วจ้า
นี่คือใบไม้ก็ติด
โหลดได้จ้า เราเบิ่งโหลดได้ โหลด
โหลดได้
ไปเบิดเฮือน
มาเบิดเฮือน
ไปขายก็มาเบิดเฮือน
มาเบิดเฮือนได้
สิมาแต่ผู้หนึ่งผู้เดียวก็บ่
บ่ ต้องมาเบิด
ขนาดตาขี้ร้ายลงมาจากรถนี่คือหน้าตางามขึ้น ไปขาย ถุงจักบาทตัวนะ
40 จ้ะ ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกเลี้ยง
เออ กบ 50 หอยเบิดแหละ เลาะมา ว่ามันตัวเยอะเลยจ้ะ
นี่แน่
นัก เออ
ปลาใหญ่ก็สามโต ปลาดุกโอ้อยู่ด้านแน่
ปลาแดะปลาโต 50 จ้ะ
ปลาโตแม่ไข่นี่เบิ่งอันนั้นแน่
ไข่ได้จ้ะ
ไข่ได้แน่
50 แซ่บได้
ปลาแดะ กบ 50
อีในแก้วเด้ ใส่อีในแก้วบ่ได้ซื้อบ่
จักหลายคนซื้ออยู่แล้วมานำก็บ่จักแก้วมัน
แล้วมาจอดยังอยู่ในนี้ ในแก้วเฮือนลุงปีทางลงน้ำพุงหั่นเด้ ถ้าใส่ตัวใหญ่ๆ ที่สุดใน
ซื้ออยู่ได้ทางลงน้ำพุงค่ะ ซื้อหอย
ว่า เออ ทางลง
หอย หอยหยัง
หอยกับกบ หอยจูบจ้ะ
หอยจูบ เจ็ดแปด
แซ่แล้ว เบิด
แล้วพอบ่ได้มาฮอดนี้บักหอยจูบ
บ่ฮอดแล้วขายดี
จะงมมา
เอาแต่ของโนเนมของ
มาอุดหนุนแล้วแม่พี่อุ้ย
มาประจำนะอุ้ยเอามาขายฮะ
ห่าน ปลาแดะซื้อเลย
โต
สามโต 30 บ่ได้บ่ โตละ 10
บ่ มันเยอะแล้วแต่มันหนัก 6 ขีดพอแล้วน่ะ
ปลาดุก ปลาดุก
หัวอาหารกะแพงแต่แท้ 50 จ้า
กบละ 100
คนละเฮ้ย อันไทยมาขายนะกระปากของไผ
ลูกไผ่ใส่ละข้อเนี่ย นี่ลูกชายคนลูกกก
โตนั้นเด้
ลูกหล่าได้ ลูกสาว
ลูกหล่าได้ผัวหรือยัง
ยัง เขาหมั้นแล้วยังบ่ได้แต่ง ยัง
โอ้ย ไปหาใหม่อยู่
โควิดยังบ่ได้แต่ง
เฮ้ย พี่น้อง เข้ามาขายถึงในบ้านจ้ะ ส่งถึงที่ สิเบิดแล้วจ้ะ มาไล่เสือ จ้า
เอาแต่ปลาแดก บ่ดุล บ่ดุลไปไส ไปหน้าตาอ้ำพุ้นล่ะเนาะ
ไปจ้ะพี่น้อง แวะมาซื้อของกินจ้ะ บาดนี้ กินไอติมก่อน ขายของแล้วกัน นี่เด้อถังไอติม
มักอันหอยอยู่แล้ว
เออ
ถังไอติมอยู่ทางเลย ไอติมจ้ะพี่น้อง
นั่นได้ว่ากูสิกินน่ะนะ อันมีถั่วดำหั่นนะ
ไอติมเย็นๆ
นี่บ่
ไปกินขนมปังเหรอ
กินเรื่องนี้ ถั่วดำเอาให้เพื่อนนะ เจ้าให้จับให้
อันนี้จักบาทอันนี้ จักบาทจ้ะอันนี้
15 บาท
เออ พอ
แพงค่ะวะ
เอาให้จ้อยเนี่ยมันกินหยัง
20 บาท
เอาให้จ้อยอันนึงจากถั่วดำเนี่ย
ป้าจ้อยเอาแล้วป้าจ้อย
เออ ก็คือเรากินอีก
เอาแล้วบอก เอาอีกบอก เอาก็ให้มา
เอาตัวนี้ได้แม่ จ่ายเจ้า
เออ เออ เออ
ให้แม่จ่ายจ้ะพี่น้อง <laughs> พาเพื่อนมาขายของ แวะพักยก
อันเนี้ย
ซื้อของกิน
แม่นหมดนั่นล่ะ อันเนี้ย
เอ้ย แม่จ่ายเด้อ
อ้าว 40 60 60 เอา
พักยกจ้ะพี่น้อง กินไอติม เธอขีดเงินแล้วนะ
แล้วคิดละได้
ได้แล้วบ่
เออ เหลือ 40 แล้วเอา 60
เหลือ 40 บาทเด้อ
เออ เออ
เออ ไว้นี่แหละ
ก็ได้ ก็ได้อยู่บ่ได้โตหั่น ก็บอกว่ามันบ่อยากมา ก็มาแต่หอยอย่างว่า เออ หอยก็เพิ่งซ้อน หอยกินดี แนวนั้นล่ะ เออ อันนี้ อ้าว มาดี มาดี มาเอาบุญบ่เลยนี่ จ้า
ไม่ใช่อันนั้นกระเตี้ยวมวย เอามาเบิ่ง
กลางเล็กใหญ่
เอาจากใหญ่เนี่ย ห้ามมาละ กลาง เอามาจักสองอัน โตใหญ่น้อยนะ
ครับเนาะ
เอามาสองอย่าง
ไอติมเย็นๆ กลับมาละจ้าพี่น้อง มาแต่ขายของ เบิดเกลี้ยงเลยจ้ะ ขายดี ได้เงิน 1,250 บาทจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องออนซอนอิสานบ้านเฮาหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กัน สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย